หนุ่ม กรรชัยแจงชัดสาเหตุทำไมส่งพวงหรีดให้ผู้กำกับโจ้หลังคนถามเข้ามาเยอะไปร่วมงานด้วยหรือไม่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวข่าวการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้ที่ระบุว่ามีการปลิดชีพตนเองภายในห้องขังต่อมาเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ศาลาเจียรวัตรรัชนิบูลภายในวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนซึ่งจัดพิธีสวดอภิธรรมพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้ผู้เสียชีวิตจากการผูกคอตัวเองในห้องขังเรือนจำคลองเปรมโดยทางครอบครัวได้เคลื่อนร่างผู้กำกับโจ้เพื่อเตรียมรดน้ำศพตามพิธีทางศาสนาโดยมีครอบครัวบางส่วนรอรับทั้งน้องสาวและญาติสนิทภายในศาลาทางครอบครัวได้นำเครื่องแบบตำรวจสีกากีประดับเครื่องหมายสุดท้ายออกพ้นราชการมาตั้งที่หน้าโลงศพโดยทันทีที่ร่างผู้กำกับโจ้เข้ามาถึงได้ช่วยกันเคลื่อนขึ้นไปตั้งไว้ซึ่งทางครอบครัวขอความร่วมมือสื่อมวลชนไม่เข้าไปบันทึกภาพภายในศาลาเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้เสียชีวิตและขอความเป็นส่วนตัวให้กับครอบครัวส่วนบรรยากาศด้านหน้าศาลามีพวงหรีดของบุคคลใกล้ชิดรวมถึงบุคคลระดับรัฐมนตรีนักการเมืองและอดีตผู้ที่เคยร่วมงานทั้งระดับผู้บังคับบัญชาและรองผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 57 และเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 41 และมีพวงหรีดของพิธีกรชื่อดังหนุ่ม กรรชัยทำให้หลายๆคนแห่โฟกัสและถามเข้ามาเป็นจำนวนมากว่าหนุ่ม กรรชัยได้ไปร่วมงานหรือรู้จักเป็นส่วนตัวกับทางผู้กำกับโจ้หรือไม่ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มีนาคมหนุ่ม กรรชัยได้ตอบคำถามเรื่องนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เหตุผลว่าทำไมถึงส่งพวงหรีดไปให้ผู้กำกับโจ้โดยได้เผยกลางรายการว่าเห็นพวงหรีดที่ผมส่งไปในงานศพผู้กำกับโจ้มีคนถามเข้ามาเยอะว่ากรรชัยไปงานด้วยเหรอด้วยส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักกับผู้กำกับโจ้แต่ผมส่งพวงหรีดไปเพราะในอดีตผมทำข่าวเขาบ่อยตอนที่เรื่องถุงดำผมทำรายการโหนกระแส วันหนึ่งเขาเสียชีวิตแล้วเราเคยเอาเรื่องราวของเขามาออกอากาศเลยส่งพวงหรีดไปให้เป็นการเคารพในวันที่เขาจากไปเพราะเราทำข่าวเขามาตลอดเหมือนกันเมื่อวานก็ทำเลยรู้สึกว่าเห็นควรว่าต้องส่งไปจริงๆไม่ได้มีแค่ของผู้กำกับโจ้ที่ผมส่งไปให้ด้านดร.หมวยอริสราก็ได้พูดเสริมด้วยว่าพี่หนุ่มส่งไปให้หลายคนที่สัมภาษณ์พอเกิดเหตุพี่หนุ่มก็ส่งไปให้ตลอดขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ